ครับนี่ก็คือสิ่งที่เรา เห็นภาพก็คือเรื่องของยาฆ่าหญ้านะครับ แล้วหลายๆแปลง ก็เจอแต่ดินเวลารดน้ำแดดร้อนน้ำก็จะแห้งเร็ว แล้วรากก็ไม่สามารถขึ้นมาบนผิวดินได้เราเรียกว่ารากอากาศก็ไม่มี นะครับเมื่อรากอากาศไม่มีปั๊บ ก็จะเหนื่อยกับทุเรียนนะครับจะเหนื่อยมากกับการปลูกทุเรียน เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่ เราปลูกทุเรียนแล้ว สร้างดินเปลือย ถึงแม้ว่าเราจะมีการซ่อมนะครับตอนนี้ก็เตรียมทุเรียนมาซ่อมเยอะมาก เมื่อเอามาซ่อมได้ก็ ลงดินแล้วก็จะเหมือนสภาพ เหมือนเดิม ก็คือ ยาฆ่าหญ้าถ้าเป็นไปได้ควรจะฉีดเฉพาะรอบโคกแต่นี่ฉีดไปแม้กระทั่งโคนนะครับ หญ้านี่แห้งยันโคนทุเรียนเพราะฉะนั้นถามว่าทุเรียนเนี่ย เปลือกเป็นไรไหมผมเชื่อได้ว่าเปลือกยังไงก็มีผลกระทบ แต่ที่จะกระทบ 100% ก็คือระบบราก นะครับระบบราก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ให้ความสำคัญก็คือ หญ้าต้องเขียว ถ้าหญ้างาม ทุเรียนยังไงก็งามแต่ถ้าตราบใดที่หญ้า แห้งหญ้า ไม่สวย ยังไงทุเรียนก็จะเป็นสภาพ ลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ก็คือหลักๆก็อยากให้ กลุ่มทุเรียนนะครับได้มองพิจารณาตัวนี้นะครับผมเองก็ ไม่ได้เก่งแต่ว่าได้มีประสบการณ์ไปหลายๆสวนก็จะมีเจ้าของสวนก็ได้บอกว่ามันเป็นอย่างนี้มาก่อนนี้ทำแบบนี้แบบนี้แล้วทุกวันนี้ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการปลูกในการดูแลแล้วทุเรียนก็จะเริ่มสวยนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เอามาฝากกันว่าการที่เราจะใส่ปุ๋ยมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับองค์ประกอบได้ไหมถ้าองค์ประกอบไม่ได้ปุ๋ยก็จะช่วยอะไรได้น้อยมากนะครับจะช่วยได้น้อยมากนี่ก็คือการสร้างดินเปื่อยไม่มีผลดีสำหรับเรื่องของการปลูกทุเรียนส่วนใหญ่ครับ ครับวันนี้เราดูลักษณะ ต้นทุเรียนอันนี้ถือว่าเป็นต้นที่สวยนะครับทีนี้ต้นที่สวยเนี่ยเราตั้งข้อสังเกตว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ลักษณะเป็นที่กว้างโล่ง ก็จะเจอปัญหาเรื่องของ ลมเป็นส่วนใหญ่แต่พื้นที่ที่นี่ก็พื้นที่เป็นป่ายางป่า ยูคาเยอะแยะนะครับก็จะดีเรื่องของลมก็จะเบาหน่อยแต่ทีนี้ที่ตั้งข้อสังเกตก็คือหนึ่งการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับการฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยสังเกตดูทุเรียนถ้าทุเรียนจะสวยใบไม่แห้งแล้วก็เจริญเติบโตเท่ากันเนี่ย ถ้าเรามาคุยอย่างนี้นะครับเราจะเห็นรากนะครับเราจะเห็นรากลอยอยู่ที่ผิวดิน จะสวยทุกแปลงแต่ถ้าเราคุยแล้วไม่มีรากเลยเนี่ยครับรากจะไม่ลอยขึ้นมาข้างบนเลยเนี่ย รากอากาศไม่มีเพราะรากอากาศไม่มีแล้วทุเรียนก็จะเจอปัญหาเรื่องออกยอดมาใบอาจจะแห้งหรือยอดอาจจะแห้ง ถ้าเราทำยังไงถึงจะให้มันมีรากลอยขึ้นมาข้างบนให้ได้หนึ่งช่วงแรกก็หยุดยาฆ่าหญ้าก่อนนะครับอันนี้หัวใจเลยเราสังเกตดูว่าถ้าฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยถ้าฉีดห่างๆต้นนิดนึงก็มีผลน้อยแต่ถ้าเราฉีดหญ้าแห้งยันโคนอย่างเงี้ย ถ้าแห้งยันโคนก็แสดงว่าเราฉีดถึงโคนมันไม่ทำลายระบบต้นก็จริงนะครับ แต่ว่ามันระบายมันทำลายระบบรากนะครับอันนี้เราก็ไม่ได้โจมตีอะไรมากนะครับเพราะว่าเรารู้นะครับว่าหลักการของทุเรียนก็ส่วนมากจะใช้ เราจะดูหลักๆนะครับทีนี้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย มันก็จะมีข้อจำกัดของตัวของเขานะครับ บางที่บอกว่าปุ๋ยอินทรีย์ที่ใช้แล้ว ไม่ได้ผลนะครับเราก็ยอมรับว่า ทุกของ บริษัทหรือว่าของเกษตรกรเนี่ย ถามว่าใช้แล้วมันได้ผลไหมมันได้ผลแต่อยู่กับวิธีการใช้นะครับอยู่วิธีการใช้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเนี่ยครับปุ๋ยเราก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ซึ่ง ถ้าเราดูนะครับเนี่ยครับ มันจะมีเม็ดเขียวๆเป็นจุดๆๆนี่ก็คือเกิดจากการที่เราใส่หัวอาหารไก่ลงไปเพื่อให้เกิดเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยครับมันจะมีราขาวๆบางทีบางท่านเห็นราขาวๆ ก็กังวลว่าเอ๊ะมันเกิดเชื้อโรคหรือเปล่ามันมีราขาวแล้วมันจะทำให้ต้นไม้รากเสียไหมนี่ก็คือฮิวมัสที่พร้อมให้พืชกิน ถ้าเกิดว่าทุเรียนป่วยใบเหลืองใบยังไม่ร่วง เอาลำอ่อนมาโรยแล้วเอาปุ๋ยโรยทับภายใน20วันเนี่ยต้นไหนที่ใบอ่อนไม่ออกเลยเนี่ยรับประกันได้เลยว่าออกใบอ่อนทั้งต้นนะครับเราก็จะพยายามเผยแพร่ให้ดูคลิปที่เกษตรกร หลายๆที่ที่จันทร์ระยองเนี่ย เราไปทำให้เขารักษาให้เขาพอเราจะได้มาเขาก็จะถ่ายเป็น รูป วิดีโอแล้วก็ส่งไลน์มาให้เราว่าสิ่งที่เราไปทำมาเนี่ยได้ผลอย่างนั้นอย่างนี้เราไม่ได้ว่าเราจะมาโฆษณาเองทีนี้วิธีการใส่นะครับให้เราใส่ขนาดนี้ครับ ใส่เรียกว่าโรยไปแล้วเนี่ย ให้มันปิดหน้าดินเลยนะครับให้มองไม่เห็นดินเลย
ไม่ต้อง
ทำไมต้องใส่ขนาดนี้
ไม่ต้องชิดโคนใช่ไหมครับไม่ต้องชิดโคนก็ได้นะ
ชิดก็ชิดไม่มีปัญหาแต่ว่าทุกอย่างเราต้องเข้าใจว่าตอนนี้รากที่โคนเนี่ยมันจะไม่มีมันจะมีอยู่ระยะนี้
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ระยะที่ รากเขาสมควรที่จะออกมานะครับนี่ก็คือถ้าปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไปถามว่าการรักษาเราก็พยายามส่งเสริมเรื่องปุ๋ยอินทรีย์อยากให้ทุกคนรู้ว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันได้ผลทุกเจ้าแหละครับ ถ้าเราใส่ถูกต้อง แต่ถ้าเราใส่ไม่ถูกต้องมันก็จะไม่ได้ผลนะครับ อันเนี้ยถ้ารดน้ำปกติแล้วเนี่ยเรารับประกันว่า20วันเนี่ย ท่านมาคุยดูนะครับรากจะลอยขึ้นมาข้างบน พอรากมาลอยมาข้างบนปั๊บเนี่ย ยังไงใบก็จะแตกใบอ่อนแล้วก็ต้นก็จะสมบูรณ์ เนี่ยครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราเอ๊ะทำไมไม่ใส่หมดโคน เพราะว่าทุเรียนเราจะดูระยะต้นระยะทรงพุ่ม
ครับ
เราก็ใส่ระยะทรงพุ่มแล้วถ้าเป็นไปได้นะครับ หาหญ้าหาฟางมาปกอย่างเงี้ยครับ
คุมอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
แล้วรดน้ำปกติ ภายใน20วันหรือผมให้เต็มที่เลยก็คือเดือนหนึ่ง แล้วท่านก็ลองมาคุยอย่างเงี้ยครับรากนี้จะลอยขึ้นมาขาวเลย
ครับ
นี่ก็คือสิ่งที่เราพยายามเน้นให้เกษตรกรคิดว่า ถ้าทุเรียนเจอปัญหา ถ้ามีรากลอยขาว พอเราใส่ไปปั๊บเนี่ยจะแตกใบอ่อนภายใน20วัน แต่ถ้าเกิดคุยยังไงก็ไม่มีราก เราใส่ไปแล้วเนี่ย ก็ระยะเดือนหนึ่งถึงจะขึ้นมานะครับและหลายที่อย่างเช่นที่ตราดเนี่ยเขาทำต้นทุเรียนขาย จากที่เราไปคุยให้ดูเนี่ยเขาเอาดินมาโถมบางคน เอาลูกรังมาโถมต่ออีก พอเราคิดว่าโอ๊ยไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าเพราะลูกรังเขาโถมใหม่แต่พอใส่ไปแล้วขึ้นมาครับนะครับขึ้นมาเพราะฉะนั้นเวลาใส่ ข้อจำกัดของมันอยู่ตรงนี้ครับว่าทำยังไงเราถึงจะหาวัตถุดิบมาโปะตรงนี้ให้ได้ไม่ว่าจะใบแห้งใบสด หรืออาจจะยอมเสียฟางนิดหน่อยก็คือก้อนหนึ่งอาจจะใช้สัก10คือบางๆขนาดนี้ครับเอาฟางมาโปะประมาณนี้นะครับ
ครับ
แล้วมันจะได้ผลเพราะว่าเราอยากเห็นคุณค่าของปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยที่มันได้ผลมันจะต้องมีเรื่องของการห่มดินเรื่องของการเกิดความชื้นเรื่องการพรางแสงและปุ๋ยอินทรีย์จะได้ผล แต่ถ้าเรามาโรยๆแล้วก็ปล่อยตากแดดไว้อย่างเงี้ยอันเนี้ยก็คือมันก็จะไม่คุ้มกับราคาที่เราซื้อแล้วก็เราก็จะตีทิ้งเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์แล้วมันไม่ได้ผลเพราะพอตากแดดแห้งมันก็ไม่เกิดประโยชน์แต่ถ้ามันเกิดความชื้น มันก็จะย่อย อาหารออกมาอาหารเราเรียกว่าเชื้อ ฮิวมัสฮิวมัสก็คือราขาวราขาวไม่ใช่เชื้อโรคราขาวคืออาหารที่ถูกย่อยมาจากอินทรีย์วัตถุ นะครับตรงนี้ก็คือหัวใจของมันเรื่องการเพราะเราเวลาคนที่ซื้อปุ๋ยผมจะไปทุกที่เพื่อไปแนะนำเกษตรกรให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ให้ถูกต้องแล้วก็ได้ผลนะครับนี่ก็คือวิธีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ครับ ครับวันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาทดลองอีกหนึ่งแปลงนะครับเฉพาะแปลงนี้ก็อยู่ที่จันทบุรีนะครับอำเภอท่าใหม่ ตำบล สองพี่น้องนะครับก็มารักษาวิธีการทำของเราง่ายๆนะครับการห่มดินถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเพราะฉะนั้นการห่มดินเราสังเกตดูว่าการพอฉีดยาฆ่าหญ้าปั๊บเนี่ย หญ้าจะยุบลงไป รากก็จะขึ้นแต่ที่รากขึ้นมา โอเคไหมแต่มันโดนยาฆ่าหญ้าแล้วปลายรากมันจะไหม้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้แล้วเราไม่ฉีดยาฆ่าหญ้ารากจะขึ้นมาสวยถ้าทำระบบนี้เราให้เวลา 20 วันครับรากจะขึ้นมาใต้ฟางลองคุยดูได้นะครับแล้วรากจะสดเมื่อรากกินอาหารไม่ว่าจะเป็นลำต้นหรือกิ่งก็จะแตกใบอ่อนแล้วก็พอใบอ่อนเป็นใบเพฉลาดแล้วก็ปรุงอาหารต่อเมื่อปรุงอาหารแล้วลำต้นของเขาก็จะหายป่วยถ้าตราบใดที่รากกินอาหารไม่ได้ลำต้นก็ป่วยใบอ่อนก็ไม่แตกมาแล้วไม่เป็นใบเพฉลาดปรุงอาหารไม่ได้ นั่นคือระบบของเขานะครับเราอยากให้เข้าใจว่าถ้าระบบรากดีสักอย่างหนึ่งลำต้นที่เป็นโรคยังไงก็สวยเมื่อลำต้นสวยมีอาหารผ่านเซลล์ได้ยังไงก็แตกใบอ่อนเมื่อแตกใบอ่อนเป็นใบใหญ่ใบใหญ่ปั๊บเป็นใบเพฉลาดปรุงอาหารสู่ยอดสู่ลำต้นทุกอย่างมันก็จะเป็นระบบของเขานะครับนี่ก็คือ อยากให้พี่น้องได้เห็นผมไปหลายๆสวนก็ไปพูดไปคุยแบบนี้ซ้ำๆเดิมๆอย่างนี้นะแต่ให้รู้ว่าทุกวันนี้ เรากำลัง เดินทางในเรื่องขององค์ความรู้ชีวภาพที่ไปรักษาเรื่องของระบบ การย่อยสลายสารเคมีตกค้างนะครับเพราะว่าเคมีเราไม่ได้ปฏิเสธเมื่อถึงเวลาแล้วที่เราต้องการผลผลิตเราก็ใช้เคมีกันแต่เมื่อใช้เคมีเสร็จใช้ผลได้ผลผลิตเสร็จเก็บผลผลิตเราก็มาดูแลเขารอบละ1 ปี 1 ครั้งถือว่าดีที่สุดถ้ามากกว่านั้นได้ไหมยิ่งดีครับนั่นก็คือสิ่งวิธีการเราเรียกว่ากสิกรรมไร้สารพิษหรือทำรักษาโดยชีวภาพนะครับด้วยการช่วยย่อยสลายสารตกค้างในดินมาเป็นอาหารพืชครับ กับพอเราโรยนะครับพอเราโรยปุ๋ยเสร็จก็เอาน้ำจุลินทรีย์นะครับโรยบางๆสาดบางๆสาดบางๆสาดถอยหลังไป สัก2-3 กระป๋องนะครับเหตุผลก็คือจุลินทรีย์เราเนี่ยจะได้ช่วย เรื่องของการย่อยสลายนะครับ ย่อยสลายรักษา จุลินทรีย์ของเรามีธาตุอาหารเยอะนะครับมีธาตุอาหารเยอะเพราะเราหมักจากปลาทะเลแล้วก็เราหมักมาเป็น ปีกว่าละนะครับหมักมาปีกว่าแล้วเพราะฉะนั้นหลักการหลักสูตรของเรานะครับ ถ้าป่วย ควรทำอย่างนี้นะครับ เรา แทบจะรับประกันเลยว่า ทุเรียนฟื้นทุกต้นนะครับระบบรากจะออกมาใหม่หมดเลยนะครับเมื่อรากออกใหม่เซลล์ลำต้นที่เราคิดว่ามันเป็นโรคเนี่ย ส่วนหนึ่งผมเชื่อนะครับว่าไปดูรากรากก็จะแห้งรากก็จะดูดอาหารผ่านเซลล์ลำต้นไม่ได้ เมื่อผ่านเซลล์ลำต้นไม่ได้ลำต้นเซลล์ก็จะเสียเสียก็จะแห้งแห้งแล้วก็มียางออก แต่ถ้าเราดึงรากเขาออกมาได้หมายถึงว่าฟื้นฟูรากออกมารากจะกินอาหารพอรากกินอาหารเสร็จปั๊บรากก็จะดูดธาตุอาหารผ่านเซลล์เซลล์ก็จะฟื้นขึ้นมานะครับ แปลงแรกเลยที่อำเภอมะขามเราไปทำมาเขาฝังเข็มประมาณ 3,000 กว่าเข็ม 20 ไร่ นะครับ ก็คือลำต้นนี่พงแบบฝ่อหมดแล้วครับ พอเราทำรากออกแต่แล้วลำต้นนี่ตันเลยนะครับลำต้นนี่ตันเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลย เอาองค์ความรู้ตรงนั้นนะครับมา พิสูจน์หลายๆที่นะครับ ครับ นะครับ ตอนนี้เรานะครับ ในเมื่อโรยลำอ่อนเสร็จแล้ว เราก็ จะเอาปุ๋ยโรยทับนะครับจะปุ๋ยโรยทับ นะครับ วิธีการโรยปุ๋ยก็โรยให้เหมือนกันนะครับโรยให้ทั่ว นะครับโรยให้ทั่วโรยให้หนานิดนึง หลายนิดนึง นะครับ เพราะฉะนั้น ปุ๋ยของเรานะครับ ถ้าเราทำยังไม่ได้พอ7 วันเนี่ย เขาจะร้อนแล้วโดยเฉพาะที่เราเอามาเนี่ย มันเหมือนกับทับมาในรถมันก็จะร้อนแต่ถ้าเราตั้งไว้ประมาณสักวันเดียวนะครับ มันก็จะหายร้อน คือระบบชีวภาพที่รักษาโรคมันก็ต้องเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์นะครับ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เฉยๆเนี่ยมันไม่สามารถรักษาได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะไปซ้ำเติมเรื่องของจุลินทรีย์เป็นโทษลงมานะครับ หลักการหว่านก็เหมือนกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้นไหนที่ฉีดยาฆ่าหญ้าไว้เยอะๆนะครับ ที่เจอรากที่มันปลายรากแห้งนะครับ ถ้าเราสามารถทำได้นะครับ เพราะว่าส่วนมาก เกษตรกรก็ยัง ฉีดยาฆ่าหญ้ากันแบบนี้ครับ นะครับฉีดยาฆ่าหญ้าหญ้าก็จะแห้งนะครับ แต่พอเราคุยมาปั๊บเนี่ย ปลายรากแกแห้งหมดเลย นะครับ ปลายรากแกแห้ง ก็เจ้าของก็บอกว่าก็ตายไปมีกายตายเยอะนะครับ ทีนี้ถ้าเราเห็นว่าสิ่งที่มันจะเป็นต่อไปก็คือ เป็นลักษณะแบบต้นนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบต้นนี้นะครับ เพราะว่า เมื่อเขากินอาหารไม่ได้นะครับ เมื่อกินอาหารไม่ได้ ระบบของเขาก็คือ การที่เขา ยอดเริ่มแห้งกิ่งเริ่มผุ นะครับ เนี่ยหลักการง่ายๆเห็นง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นตราบใดที่เราไม่รีบ รักษาระบบรากเขาไว้ โอกาสที่ ทุเรียนเราป่วยแล้วเอาคืนยากนะครับ ป่วยแล้วเอาคืนยาก เนี่ยครับ อันนี้ระบบยาฆ่าหญ้านะครับผม เพราะนั้น เราเห็นตรงที่ว่ามันระบายทำลายระบบรากนะครับ ถ้าไม่ทำระบายระบบรากก็ไม่มีปัญหา นะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือวิธีการรักษาโรคทุเรียน นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราแค่ ทำให้ฟื้นฟูเฉยๆ ไม่ใส่ลำได้ไหม ไม่ใส่ลำก็ได้อะครับ แต่ถ้าใส่ลำแล้วรากจะออกเร็วกว่าเท่าตัว นะครับ ผมว่า ต้นทุนก็ไม่สูงเท่าไหร่ เราควรจะ ทำให้ครบสูตรนะครับ กับ พอเราขูดเสร็จนะครับ แล้ว เราก็ใช้ลำอ่อนโรยก่อนนะครับ วิธีการลำอ่อนโรยถามว่าต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ เราก็ใช้เนี่ยนะครับ5 โล 6 โล เราจะเห็นว่าโคนต้นนะครับ หรือว่า รากนะครับ ให้เราโรยไปเลยนะครับ ให้เราโรยติดโคนไปเลยนะครับ ตัวลำเนี่ยไม่มีผลเสียเลย มีแต่ประโยชน์นะครับ เมื่อจุลินทรีย์เขาย่อยสลายแล้วเขาจะช่วยไปย่อยสารตกค้างในดินของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้าจุลินทรีย์ก็ย่อยสารตกค้างยาฆ่าหญ้ามาเป็นอาหารพืช เหตุผลที่กล้าพูดอย่างนี้เพราะว่าผมเป็นคณะกรรมการร่างกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องไอฟอม เพราะฉะนั้นดินที่ใช้ เอามาจากแปลงมันสำปะหลัง แปลงอ้อย ซึ่งสารยาฆ่าหญ้าเนี่ยจะตกค้างอยู่ประมาณ 2-3 ปี แต่พอเราใช้น้ำตาลใช้ลำหมัก หรือว่าปุ๋ยหมัก ภายในขอบผักเดียว สารปนเปื้อนในผักจะไม่มีเลยนะครับ เราก็เลยเห็นประโยชน์ตรงนี้ก็เลยเอาองค์ความรู้ตรงนี้ มานำเสนอกับเกษตรกรนะครับ ว่าให้เราเข้าใจเรื่องระบบนิเวศให้ได้ ถ้าเราเข้าใจแล้ว เราจะล้างสารเคมีด้วยชีวภาพนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจเรื่องของการ มันป่วยเพราะเคมีแล้วเราเอาเคมีมารักษาเนี่ยไม่ง่ายไม่ได้หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ชีวภาพครับ เพื่อต้องการให้เขามาช่วยย่อยสลายสารตกค้างในดินมาเป็นอาหารพืชต่อ นะครับ นี่คือเหตุผลหลักการง่ายๆที่เราอยากนำเสนอให้กับเกษตรกรนะครับ ต่อไปความรู้ของผมพูดอยู่ประจำนะครับ ความรู้ของผมถ้ามันได้ผลจริงๆเนี่ย ต่อไปความรู้ของผมจะเป็นของเกษตรกรทั่วก็คือทุกคนก็สามารถทำปุ๋ยหมักเองได้ ซื้อลำมาโรยได้ แล้วก็รักษาโรคทุเรียนได้โดย ไม่ต้องอาศัยบริษัทนะครับ ไม่ต้องอาศัยบริษัท ไม่ต้องอาศัยใคร เราก็ทำเองได้ครับ เนี่ยครับโรยให้เสมอๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วภายใน 20 วัน เรากล้าพิสูจน์ได้เลยว่ารากที่ออกมาเนี่ยจะสวยมากจะขาวเหลือง จะไม่มีรากที่ปลายใบไหม้เลยนะครับ เขาจะสลัดรากออกมาใหม่หมด นะครับ เพราะว่าต้นหนึ่งถ้าเราลงทุนรักษาต้นหนึ่งก็ไม่เกิน500 บาทนะครับ เมื่อไม่เกิน500 บาทเนี่ย ทุเรียนลูกหนึ่งเราก็ขายกัน600-700ต่อลูกนะครับถ้าลูกสวยหน่อย นี่คือเหตุผลหลักการง่ายๆอยากให้มีแนวคิดตรงนี้ครับผม นะครับ เดี๋ยวเราก็จะปุ๋ยโรยต่อกันนะครับผม อันนี้ที่เรามานี้ก็คือที่จันทบุรีนะครับ อำเภอสองพี่น้อง ใช่ไหม อ๋อ อำเภอท่าใหม่ตำบลสองพี่น้อง นะครับ ที่เรามาวันนี้นะครับ ก็ได้มีโอกาสมา แนะวิธีการดูแล รักษาระบบรากทุเรียนนะครับ กับอันนี้ปัญหาเรื่องที่นครปฐมนะครับ ดินเหนียวคำว่าดินเหนียวเนี่ยมันดีสำหรับพืชที่ ต้องการออกซิเจนในอากาศน้อย อย่างเช่นผักบุ้งเนี่ยอยู่ในน้ำก็ได้ อยู่บนบกก็ได้ นั่นคือนาข้าวข้าวนี้ก็สามารถ มีออกซิเจนเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นน้ำขัง น้ำแห้งเขาก็สามารถอยู่ได้นะครับ ทีนี้ทุเรียนเนี่ยปัจจัยสำคัญมันก็คือสิ่งสำคัญก็คือดินเหนียวนะครับลดน้ำเราไม่ระบาย ทีนี้เรามาดู นะครับ ตอนนี้เราจะแก้ปัญหานะครับ แก้ปัญหาก็คือนะครับในถุงนะครับเนี่ยครับมาดู นะครับ เนี่ยอินทรีย์วัตถุของเราก็คือตัวเนี้ยเนี่ยราขาวมันเยอะมาก ราขาวตัวนี้ก็คือฮิวมัส ที่มีไนโตรเจนสูง ถุงอันเนี้ยมันร้อนเพราะว่ามันทับกันมา อันนี้เราจะยังไม่ใส่ เหตุผลที่ไม่ใส่ก็คือเราไว้อย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเย็นๆนะครับเย็นๆเราก็จะเอาอินทรีย์วัตถุตัวนี้ครับเอามาใส่ให้รอบๆเพราะว่าอินทรีย์วัตถุเนี่ย ครับมาดูนะครับนี่ก็คือ มันจะมีราเราเรียกว่า ราเขียวไปไหน นะครับ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นปุ๋ยตัวนี้มันมีธาตุอาหารแล้วก็มันก็จะมีเชื้อไตรโคเดอร์มาในตัวของมันนะครับเพราะฉะนั้น อันเนี้ยหนูมาจับ มาจับนี่ลูกมาจับเนี่ย ถ้าปุ๋ยร้อนอย่างนี้เราอย่าให้ใส่นะครับจับดู นะครับมันร้อนร้อนครับร้อน
ร้อนมาก
ทีนี้เราทำอย่างเงี้ยเราไม่กบตอนนี้ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าไอ้ถุงเนี่ยถ้าเราอยากจะใส่พรุ่งนี้เช้า หรือว่าตอนเย็นเนี่ยเรามาวางไว้แล้วแกะถุงไว้เงี้ย มันก็เย็นพอเย็นเสร็จแล้วก็ใส่พอใส่แล้วก็น้ำใส่ เพราะนั้นอันเนี้ยมันร้อนนะครับมันร้อนแล้ว โอกาสที่ รากที่เขาออกมาเขียวๆออกมาขาวๆอ่อนๆเนี่ยมันจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เราต้องควบคุมเรื่องของตรงนี้ให้ได้เพราะปุ๋ยอินทรีย์ที่ทางร้านที่ขายต้นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนิยมให้ชาวบ้านใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพราะเขากลัวว่าทุเรียนตายตายเพราะอะไรไม่ได้ตายเพราะมันเค็มตายเพราะมันเกิดความร้อนนะครับอันนี้เราจะเห็นว่าร้อนเลยนะครับเนี่ยเราจับมามันจะร้อน เนี่ยครับ เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปพอเราปลูกทุเรียนเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าเป็นแบบเนี้ยดินเหนียวเนี้ยพอเราเอาพวกนี้ไปใส่ปั๊บดินข้างล่างมันก็จะซุยพอซุยปั๊บน้ำมันก็จะระบายได้ดีแล้ว เหมือนกับว่า โอกาสที่รากเขาจะแทงไปในอย่างเงี้ยดินเหนียวเนี่ยถ้าเขาแทงไปกงๆอย่างเงี้ยมันจะยากเพราะฉะนั้นมันก็จะแทงตามซอกข้าง ถ้าซอกข้างมีอินทรีย์วัตถุเขาก็จะได้กินอาหารแต่ตอนนี้เรากำลังจะล่อให้รากเขาออก ถ้ารากออกก็ขุดแค่เนี้ยต้นหนึ่งอาจจะสักครึ่งกระสอบใส่แล้วก็ดินตรงเนี้ยก็ไม่ต้องกบ ดินตรงเนี้ยไม่ต้องกบ นี่ก็คือที่อยากให้มาทดลองแปลงเนี้ยเพราะฉะนั้นคุยแบบเนี้ยเขาคุยให้ไปร่องๆแล้วก็เอาปุ๋ยใส่ แต่ว่าเย็นๆก็มาวางแล้วก็กรอกแกะถุงไว้เงี้ยพอมันร้อนเย็นแล้วก็มาใส่
งั้นยังไม่ต้องใส่นะคะ
ครับ อันนี้จะไม่ใส่ เพราะว่าเราใส่ไปให้ดูว่าวิธีการใส่อย่างนี้อย่างนี้ แต่ถ้าใส่ไปแล้วเจอปัญหาอย่างนี้เราก็ไม่เอา เราก็ไม่เอา เพราะฉะนั้นแต่ให้รู้ว่าให้ลูกน้องคุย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 แล้วก็พอใส่ปั๊บ เราอาจจะเอากระเต็งมาจ้วงปุ๊บลาดเลยลาดเลยลาดเลย มันจะได้ไม่เกิดความร้อน ดูว่าตัวไหนที่มีปัญหาตัวอะไรแล้วก็พิสูจน์ ตัวเนี้ยก็คือเราคลุกใส่ปุ๋ยแล้วเราไปใส่ถุงเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันอะไรประมาณนี้ครับนี่คือสิ่งที่ครับถ้าใบอ่อนแตก แล้วอันเนี้ยที่เราเรียกว่าใบเพฉลาด คือใบที่มันแก่มันจะปรุงอาหารไม่ได้ แต่ถ้าเขาแตกใบอ่อนมาแล้วเป็นใบเพฉลาดตัวเนี้ยมันปรุงอาหารได้ ถ้าปรุงอาหารได้เขาจะแตกใบอ่อนตลอด เพราะฉะนั้นให้สังเกตดูนะครับว่า ถ้าใบ เก่าใบแก่เนี่ยหลุดหมด แล้วแตกใบอ่อนมา ถ้าแตกใบอ่อนมาแล้วใบใหญ่เป็นเพฉลาดขนาดนี้ เราถือว่า อินทรีย์วัตถุหรือธาตุอาหารในดินเนี่ยมีไนโตรเจนสูงแล้วมันสามารถที่จะไปต่อได้แน่นอน ถ้าเกิดว่าแห้ง เริ่มยอดแห้งลงมาเรื่อยๆ ไม่มีใบอ่อนไปเลี้ยง นั่นแสดงว่าตัวไนโตรเจนที่ทำให้ตัวเนี้ยปรุงอาหารหลักการต้นไม้ก็คือ1รากจะดึงไนโตรเจนมาผ่านเซลล์ แล้วก็มาอยู่ที่ใบ เสร็จแล้วก็แดดออกปรุงอาหาร แล้วก็จะไปสู่ลำต้น แต่ตราบใดที่ไม่มีใบเพฉลาด ปรุงอาหารไม่ได้ สู่ยอดไม่ได้ ยอดก็จะแห้งลงแห้งลงแห้งลง นี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจว่าต้นไม้เราดูแต่ใบดูแต่ใบฉีดแต่ใบ แต่เราไม่เคยดูรากกันนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราก็จะให้ดูหลาย ๆ ต้นว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้แบบนี้ ถ้าเกิดว่าใครเห็นของตัวเองเป็นแบบนี้ ก็ลองดุลพินิจดู อันนี้ตอนที่เราซื้อมานะครับ ก็ใบเต็มต้น ใบแก่เต็มต้น ตอนนี้สลัดใบเหลืองเก่า ใบแก่ทิ้งหมดเลยนะครับ ก็จะกลายเป็นใบอ่อนอย่างนี้ แต่ว่าดูตั้งแต่ยอดยังไม่มีแห้งนะครับ ไม่มีแห้ง เนี่ยครับ ก็คือการปรับสภาพของต้นไม้ที่เขามาเขาปลูกอยู่ในสแลนในร่ม แล้วก็ไม่เคยออกแดด พอมาเจอแดดเจอลมจะปัญหาก็จะเป็นแบบนี้ ขึ้นอยู่ที่อาหารละนะครับ ถ้าอาหารทางรากดี เขาเมื่อเขาแตกใบอ่อน ถ้าใบอ่อนไม่แห้ง กลายเป็นใบเพฉลาด รอบแรก อันนี้รอดแน่นอนนะครับ